สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกันสั้นๆนะคะ เจอกันสั้นๆกับพี่เอ๋ปานิสลานะคะ พี่เอ๋ปานิสลาเพจ A1 โบรคเกอร์ นะคะ เพจเกี่ยวกับอสังหาเรื่องราวอสังหาในจังหวัดขอนแก่น เน้นเลยแล้วกันว่าอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่เอ๋เป็นนายหน้าเป็นโบรกเกอร์นะคะ ซื้อขายอสังหาในจังหวัดขอนแก่น ทำไมถึงเน้นเฉพาะขอนแก่น เพราะว่า มีคนที่แบบอยากให้ ไปดูทรัพย์บ้านจังหวัดอื่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า งานนี้มันเป็นงานเชิงลึกนะคะ เป็นงานเชิงลึก ถ้าเราจะแค่ขายขายขายเนี่ย มันขายที่ไหนก็ได้นะคะ ขายที่ไหนก็ได้เอาข้อมูลมาโพสต์มาอะไร แต่ว่าผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์เพื่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุด พี่เอ๋ชำนาญในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะชำนาญในพื้นที่ขอนแก่นรู้ลึกรู้ว่าเขตไหนโซนไหนราคาเท่าไหร่ location เป็นยังไงนะคะ ควรจะลงทุนทำอะไรยังไงนะคะเอามาว่ากันเรื่องนี้นะคะ มาว่ากันเรื่องนี้ ที่พาดหัวไว้นะคะ ที่ headline ไว้ว่า อายุ 20 ถึง 25 นะคะ ระหว่างบ้านกับรถควรซื้ออะไรก่อนดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในตลาดที่พี่เอเจอก็คือจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ เป็นเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเลือกซื้อบ้านกับบ้านหลังแรกกับการเริ่มต้นการทำงาน ก็อยากจะมีทรัพย์สินนะคะ อยากจะมีทรัพย์สิน อยากจะลงทุนในทรัพย์สิน จะบอกก็ถามกันว่าไม่ถามหรอก คือโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถามหรอก ก็คือเข้ามาดูบ้านเขาก็คือมีเจตนาในการมาซื้อบ้านนั่นแหละ อยากซื้อบ้านให้ตัวเองเป็นบ้านหลังแรก หรือซื้อให้พ่อให้แม่กับการที่เริ่มต้นทำงาน เริ่มต้นมีรายได้แล้วนะคะ มาพูดกันเพื่อที่จะวางแผนนะคะว่า อายุ 20 ถึง 25 ควรซื้ออะไรก่อนดี เข้าใจกันให้ก่อนนะคะว่าในการซื้อสวัสดีน้องบาสค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมทุกครั้งเลยค่ะ ในอายุ 20 ถึง 25 นะคะ อายุ 20 ถึง 25 กับการเริ่มต้นทำงาน ก็อายุประมาณนี้ก็น่าจะที่จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 แล้วแต่กลุ่มอาชีพกลุ่มงานนะคะ ก็คือ วิศวะก็อาจจะไปที่ 30,000 20,000 กว่า 30,000 ถ้าอาชีพทั่วไปปริญญาตรีนะคะรับเงินเดือนก็ 15,000 ขั้นต่ำอยู่แล้ว 15,000 ไปถึง 20,000 กว่า อันนี้เรามาว่ากันในถึงที่รายได้ 15,000 ถึง 30,000 กับอายุ 20 ถึง 25 ควรซื้ออะไรก่อนดีระหว่างบ้านกับรถ ซื้อบ้านราคา 2 ล้าน ค่างวดเป็นยังไงคะ กับอายุเท่านี้ ซื้อบ้านราคา 2 ล้าน ค่างวดในการผ่อนประมาณ 6,000 ถึง 8,000 นะคะ ในบ้านราคา 2 ล้าน กับน้องๆที่อายุ 20 ถึง 25 เนี่ย ถ้าไปดูบ้านนะก็อยู่ที่ราคา บ้านราคาอยู่ที่ประมาณ2ล้านเอาโดยเฉลี่ยบางคนก็อาจจะดู3ล้าน4ล้านอาจจะถึงบางคนก็อยู่ที่ล้านกว่านะคะเรามาพูดกันตรงกลางเพื่อให้เข้าใจโดยรวม ถ้าบ้านในราคา2ล้านค่างวดบ้านในการผ่อนอยู่ที่ 8,000 นะคะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ในบ้านราคา2ล้านนะคะถ้าซื้อรถล่ะถ้าซื้อรถตอนนี้ก็ ราคาสตาร์ทของรถถ้าเป็นรถใหม่นะคะเป็นรถใหม่ป้ายแดงก็อยู่ที่ราคา 400,000 up 400,000 400,000 ไปถึง 6 7 8 แสนนะคะแล้วแต่สเปครุ่นที่เลือกใช่ไหมคะถ้าในราคา 400,000 ถึง 800,000 หรือถ้าซื้อมือสองล่ะถ้าซื้อรถมือสองกับการออกรถคันแรกล่ะกับการออกรถคันแรกก็คือ รถมือสองราคา 2-3 แสนแต่เรามาว่ากันที่ใหม่ป้ายแดงเลยเอากลางๆ 500,000 ถ้า 500,000 ค่างวดในการผ่อนรถจะเป็นเท่าไหร่ ค่างวดในการผ่อนรถอยู่ที่5ปี ประมาณเลยประมาณว่า 10,000 บาทนะคะถ้าน้องซื้อรถก่อน คือ 10,000 บาท ถ้าน้องซื้อบ้านก่อนคือ 8,000 บาทนะคะใน รายได้กลางๆรายได้กลางๆอยู่ที่ 20,000 ไปแล้วถ้าเราซื้อรถก็คือค่างวดหายไปละค่างวดหายไป 10,000 ก็คือเงินเดือน 20,000 ก็จะเหลืออยู่ 10,000 ใช่ไหมคะทีนี้ถ้ามาซื้อรถแล้วมาดูบ้าน พอมาดูบ้าน รายได้ที่ 20,000 ก็จะเหลืออยู่แค่ 10,000 ใช่ไหมคะเหลืออยู่แค่ 10,000 เพราะฉะนั้นศักยภาพในการผ่อนบ้านเราก็จะลดลง เพราะว่ารายได้ 20,000 เราหายไปกับการผ่อนรถแล้วนะคะ จริงอยู่ว่างวดบ้านน่ะมันงวดรถน่ะมัน5ปีก็คือก็ต้องวางแผนใหม่รอให้ค่างวดรถหมดก่อน5ปีเดี๋ยวนี้ยาวไปถึง 7-8 ปีได้ไฟแนนซ์ให้ถึง 7-8 ปีได้เพราะฉะนั้นความสามารถในการส่งบ้านก็แทบจะไม่เหลือเพราะว่าไม่ใช่ว่าเอ้าก็ในเมื่อเงินเดือน 20,000 จ่ายค่างวดรถไป 11,000 เหลือตั้ง 10,000 ทำไมซื้อบ้านไม่ได้ ทำไมซื้อบ้านราคา2ล้านไม่ได้ที่ผ่อนแค่ 8,000 เองก็เงินเดือนเหลืออ้าว แล้วการครองชีพล่ะคะการกินการอยู่การใช้จ่ายนะคะธนาคารเขาก็ต้องมองแบงค์เขาก็ต้องมองนะคะก็คือศักยภาพในการผ่อนบ้านก็จะลดลงเพราะฉะนั้นพี่เอฟันธงเลยว่า อายุ 20 ถึง 25 กับการเริ่มต้น ซื้อบ้านก่อนดีกว่านะคะซื้อบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่า <laughs> ใช่แต่ถ้าซื้อบ้านกับพี่เออาจได้รถฟรีเพราะว่าซื้อบ้านกับพี่เอเป็นยังไงพี่เอมีโปรโมชั่นพิเศษจริงไหมคะมีแต่ถ้าน้องบาสติดตามก็จะรู้ว่าถ้าซื้อบ้านในราคา2ล้านอาจจะมีเงินทอน 500,000 อาจจะมีเงินทอน 500,000 คุณก็ไปซื้อรถได้เลยนะคะในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นฟันธงว่าซื้อบ้านดีกว่าซื้อรถนะคะ ซื้อบ้านก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าซื้อบ้านก่อนก็คือเรามาวางแผนเรื่องรถก็ถ้าเราซื้อรถก่อนศักยภาพในการผ่อนบ้านเราหมดแล้วถ้าตอนแรกนะคะตอนเริ่มต้นทำงานรถพ่อรถแม่ใช้ไปก่อนรถสาธารณะใช้ไปก่อนรถมอเตอร์ไซค์ใช้ไปก่อนเพราะว่า มันจะเป็นเรื่องยากมากกับการที่น้องมีภาระเริ่มต้นในการผ่อนรถครั้งแรกมันหนักนะกับคนที่ไม่เคยมีภาระมาก่อนในการเริ่มต้นทำงานแล้วมาซื้อรถปั๊บ กับการมีภาระ 10,000 ต่อเดือนกับการเริ่มต้นทำงานเนี่ยจะแบบ ชีวิตจะแบบ ลำบากยากเลยกับ การครองชีพแล้วงานน่ะ เราเริ่มต้นทำงานเราจะอยู่ได้ไหมเราจะอดทนได้ไหมเจอความอดทนในการทำงานอยากจะลาออกอีกเฮ้ยอยากจะลาออกอยากจะเปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนไม่ได้ ก็เรามีภาระเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องระยะยาวไปเลยแต่ถ้าเราวางแผนซื้อบ้านก่อนเนี่ย บ้านราคา2 ล้านเราผ่อนอยู่ที่ 8,000 ถ้าผ่อนอยู่ที่ 8,000 ก็คือเราก็ยังมีเงินเหลืออีก 12,000 ผ่อนไปได้สักระยะหนึ่ง บ้านก็จะมีมูลค่าเพิ่มนะคะบ้านก็จะมีมูลค่าเพิ่มก็คือราคาประเมินของอสังหาริมทรัพย์น่ะมันขึ้นทุกปีมันขึ้นทุกปีแต่รถ อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อเปรียบเทียบนะคะในการซื้อรถกับซื้อบ้านเนี่ย ซื้อรถเขาเรียกว่าดอกเบี้ยคงที่นะคะดอกเบี้ยคงที่อย่างเช่นเราซื้อรถที่ราคา 500,000 ที่ราคา 500,000 น่ะดอกเบี้ยอยู่ที่ ร้อยละตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4-5 บาทต่อปีนะคะ4 5 20 ปีละ 20,000 สมมุติว่าดอกเบี้ยแค่100,000สมมติว่าดอกเบี้ย100,000อันนี้คือ5ปีเนาะตีคร่าวๆว่า5ปีแต่ fix ไปเลยนะ fix ไปเลยว่า5ปีเนี่ยคุณต้องรับภาระดอกเบี้ย 100,000แต่ถ้าคุณจะโยกย้ายรีไฟแนนซ์มาว่ากันเชิงลึกอีกแล้วมาว่ากันเชิงลึกอีกแล้วว่า ผ่อนไปหมื่นหนึ่งแล้วเราไม่ไหวเราจะ move ไปย้ายไฟแนนซ์ไปเอาเงินเพิ่มไปอะไรก็ตามแต่ดอกเบี้ยมันเยอะอะดอกเบี้ยมันเยอะเพราะว่ามันไม่ตัดต้นตัดดอกไปเวลาเราจะโยกเราไปเราก็โยกไปยากอีกนะคะแล้วมูลค่ารถที่มันโยกไม่ได้เพราะว่ามูลค่ารถลดลงทุกปีรถ ลดลงทุกปีนะคะอย่าว่าแต่ว่า ลดลงทุกปีเลยแค่ออกมา3เดือนเนี่ยมูลค่ารถตกไปแล้ว 50,000 ตกไปแล้ว100,000แล้วแต่รุ่นนะคะแต่ในขณะที่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาขึ้นทุกปีนะคะนี่คือเราอยากให้วางแผนรถมีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นนะคะมีความจำเป็นในการใช้แต่ว่าซื้อบ้านก่อนจะซื้อรถง่ายกว่าแต่ถ้าน้องซื้อรถไปแล้วมาซื้อบ้านทีหลัง จะเสียใจเสียโอกาสนะคะ พี่เห็นเด็กบางคนที่แบบเริ่มต้นทำงานอายุ20อายุ22วางแผนมาการซื้อบ้านแล้วโอ๊ยเราดีจังขนาดเราตอนเป็นเด็กเรายังแบบคิดไม่ได้แบบนี้เลยว่าต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์ก่อนพอเขาซื้อไป5ปีซื้อไป5ปีค่างวดลดลงค่างวดบ้านลดลงราคาบ้านเพิ่มขึ้นแล้วก็รายได้เขาเพิ่มขึ้นเขาซื้อหลังที่2ได้อีก ครั้งที่3ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นซื้อหอพักได้อีกอายุก่อน30นี่เขามีอสังหาริมทรัพย์ในมือเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าคนซื้อรถอ้าว ใช้ไป2ปีเบื่อวัยรุ่นเปลี่ยนอีกแล้ว ตัวเองนี่แหละ อายุก่อน30นี่เปลี่ยนรถไป5คันน่ะเงินเรามานั่งเรียบเรียงมานั่งดูเลยมานั่งรู้เอาใช้ไปบางคัน2ปีบางคัน4ปีบางคัน5ปีแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแต่เราใช้งานเพื่อการทำงานไงเราใช้เพื่อการทำงานแล้วเป็นยังไงเรามานั่งเรียบเรียงดูโอ้โหฉันหมดดอกเบี้ยไปกับการผ่อนรถเนี่ยแล้วมูลค่ามันหายด้วยนะเปลี่ยนก็คือแค่ได้เปลี่ยนนะคะมูลค่าแทบไม่มีอ่ะคือใช้ไปมูลค่าแทบหมดไปเนี่ยคือนี่แหละอ่ะมาบอกกันสั้นๆแล้วมาวางแผนกันนะคะถ้าสนใจอยากจะดูบ้านอยากจะอะไรอันนี้น้องบาสพูดจริงนะคะไม่ได้มโนไม่ได้เกินจริงว่าถ้าซื้อบ้านกับพี่เอแล้วได้รถฟรีเพราะว่าพี่เอสามารถที่ว่า ซื้อบ้านแล้วเงินเหลือ 4-5 แสนน้องก็ไปซื้อรถได้เลยนะคะไปซื้อรถได้เลยแล้วก็คือไม่ต้องก็คือผ่อนในอยู่แค่ 8,000 น่ะน้องผ่อนอยู่แค่ 8,000 น้องซื้อบ้าน2 ล้านน้องผ่อนอยู่แค่ 8,000 รถก็เอาเงินไปซื้อเงินสดเหลือ 300,000 ก็ซื้อรถมือสองสิ เหลือ 500,000 ก็อาจจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงได้อีกอันนี้คือวางแผนผิดนี่วางแผนผิดนี่มันเสียเวลาเสียโอกาสนะคะฝากไว้ให้คิดเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ